วอลเปเปอร์สายมูหรือวอลเปเปอร์เสริมดวงเป็นวอลเปเปอร์ที่มีครบทั้งเจ็ดวันครบทั้งสี่ด้าน จัดหนักจัดเต็มมาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น รับประกันความศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากได้ผ่านพิธีการสวดมนต์ใหญ่ และก็การกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเพื่อเปิดทิศเปิดทางให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ หากใครสนใจนะคะ แม่หมอจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณในช่วงนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่ง คุณมองไปที่ไพ่นะคะ แล้วคุณจะพบว่า The Sun เนี่ยขึ้นตรงกลางเลยนะคะ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ เป็นแสงสว่างของการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอเจออะไร นี่คือแสงสว่างที่มาเยือนตัวคุณแล้วนะThe Sun เนี่ยคือพระอาทิตย์นะคะ ดังนั้นขึ้นตรงกลางขนาดนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระอาทิตย์ชัดเจนมากๆว่าคุณจะพบเจอกับแสงสว่างในชีวิต ไม่ว่าคุณจะต้องเจอเจออะไร ไม่ว่าคุณจะต้องอยู่ที่ไหน คุณจะเจอกับแสงสว่างในชีวิตแน่นอน ไม่ว่าสิ่งที่คุณเจอ ไม่ว่าจุดที่คุณยืนอยู่ จะเป็นจุดที่มืดสักเพียงใด ขอให้คุณรู้ไว้ว่าแสงสว่างของพระอาทิตย์จะเข้ามาเยือนถึงคุณแน่นอนนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งมันเป็นลักษณะที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ คือทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ เป็นแบบนั้นเลย คือคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย หากคุณต้องพบเจอกับคนที่เห็นแก่ตัวนะคะ คนที่เอาเปรียบคุณ คนที่แทงข้างหลังคุณ หรือแม้แต่คนที่กลั่นแกล้งคุณที่ทำงาน คนที่เลื่อยขาเก้าอี้คุณในที่ทำงานนะคะ บอกเลยว่าคนเหล่านี้จะมีอันต้องหายไปจากชีวิตคุณแน่นอนนะคะ คนไม่ดีเนี่ยยังไงก็มีเหตุให้ออกไปแน่นอน เพราะฉะนั้นหากคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งต้องทุกข์ทรมานอยู่กับคน toxic เหล่านี้เป็นเวลานาน เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ แล้วจนกระทั่งมาเปิดไพ่ได้ไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าคนเหล่านี้ยังไงก็ต้องออกไปจากชีวิตของคุณแน่นอน แล้วชีวิตของคุณมันจะเจริญหวบหวบเลยนะคะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาคุณต้องติดชะงักอยู่กับอุปสรรคตรงนี้มานานแล้วแหละ คุณต้องทุกข์ทรมานกับคนแบบนี้มานานแล้วแหละ จนคุณเนี่ยมีความเครียดแล้วก็ความวิตกกังวลค่อนข้างมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงนี้บอกไว้เลย คุณจะพบเจอกับทางสว่างของชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกังวลนะคะ อะไรที่มันแล้วไปแล้วเนี่ยขอให้คุณให้อภัยแล้วก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะคะ ตั้งแต่วันที่คุณมาดูไพ่นะคะ บอกเลยว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นในชีวิต ชีวิตของคุณจะมีการเกิดใหม่ จะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน มีการเริ่มต้นใหม่ที่ทางที่มันดีกว่าเดิม ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงบอกเลยว่านับจากนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้นะคะ และคุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คุณเลือกเยอะมากนะคะ ชัดเจนมากๆในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ใครที่รอคอยโอกาสการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย จะมีโอกาสหยิบยื่นมาให้คุณ คุณจะเห็นโอกาสเห็นแสงสว่างใครที่ต้องมืดมนกับปัญหาเนี่ย บอกเลยว่าทุกอย่างจะมาลายหายสิ้นไปจริงๆ และบอกเลยว่าโอกาสจะเข้ามาหาคุณเยอะมาก เพราะมันเป็นลักษณะที่ว่างานพุ่งเข้าชนเยอะ แล้วคุณก็กระตือรือร้นที่จะรับมันมาด้วยนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ามันดีมากๆนะคะ และการที่งานพุ่งเข้าชนคุณเยอะเนี่ย นั่นแปลว่ารายได้ของคุณก็จะได้เพิ่มมากขึ้นด้วย โดยเฉพาะคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ หรือว่าคนที่ทำธุรกิจนะคะ แต่คนที่ทำงานประจำไม่ต้องโกรธไม่ต้องน้อยใจนะคะ คิดซะว่าเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะทำผลงานเนี่ยออกมาได้เป็นอย่างดีสำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจนะคะ แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางในเรื่องของการงานจริงๆนะคะ อย่างที่แม่หมอบอกว่าคุณได้เดอะซันนะขึ้นตำแหน่งตรงกลางเลยนะคะ มันจะมีข่าวดีในเรื่องของการงานเข้ามา มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นนะคะ ใครที่ตกงานอยู่หรือหางานใหม่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ที่ถูกใจด้วย ใครที่ทำธุรกิจนะคะ ธุรกิจจะประสบความสำเร็จนะคะ เรียกได้ว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย งานโดดเด่นทุกอย่างเลย ไม่ว่าคุณจะทำงานด้านใดงานโดดเด่นมากๆ และจะมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงจากสายงานที่คุณทำด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ connection เพิ่ม ซึ่งการที่คุณได้ connection เพิ่มเนี่ย มันเป็นการส่งเสริมทางด้านการงานและการเงินให้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจในชีวิตมากขึ้นมากๆ ชีวิตจะเต็มไปด้วยความมั่นคง และคุณสามารถบริหารจัดการงานทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เป็นไปได้ว่าใครบางท่านอาจจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจ และธุรกิจเนี้ยสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวคุณเองและครอบครัวคุณเองได้เยอะมากๆ เรียกได้ว่ามั่งคั่งมั่นคงเป็นเศรษฐีได้เลยนะ บอกเลยว่าความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้าจริงๆนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกเลยว่ามันคือช่วงเวลาของการจัดการหนี้สินแล้ว คุณจะได้เงินจากความสำเร็จของงานนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องเหนื่อยมากกว่าที่คุณจะได้เงินมา ซึ่งแน่นอนว่าการทำงานไม่มีใครที่มันไม่เหนื่อยนะคะ การทำงานมันเหนื่อยหมดนั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันจะเป็นที่สำเร็จแล้วก็น่าพึงพอใจสำหรับคุณมากๆนะคะ มันเป็นลักษณะที่ว่ายิ่งทำมากยิ่งได้มากค่ะ เงินจะคล่องตัวมาก มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจาก connection ด้วยนะคะ คนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ดวงเป็นเศรษฐี แต่ว่าถ้าคุณขี้เกียจอยู่คำว่าเศรษฐีก็ไม่มีอยู่จริงนะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ A time for healing เวลาสำหรับการรักษา ไพ่ใบนี้แสดงให้เห็นว่าอดีตก็คืออดีตและอนาคตที่กำลังสดใสกวักมือเรียกคุณอยู่ อย่างไรก็ตามก่อนที่คุณจะก้าวไปอีกขั้น คุณต้องตรวจสอบความรู้สึกของคุณให้แน่ใจเสียก่อนว่าดีขึ้นแล้วหรือยัง ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณยังต้องการเวลาอีกเล็กน้อยเพื่อปลอบประโลมทั้งตัวคุณและคนรอบข้าง ไพ่ Oracle ใบที่สอง Protection การป้องกันการปกป้อง พระพิฆเนศล้อมรอบตัวคุณด้วยพลังงานอันงดงามของท่านในเวลานี้ คนกองนี้มีอะไรอยากที่จะทำ อะไรที่ฝันไว้ยังไม่ได้ทำมาลงมือทำซะ เพราะตอนนี้ดวงเปิดมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยมากๆนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่สาม You are ready คุณพร้อมแล้ว ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณนำมาสู่ช่วงเวลานี้ คุณได้ศึกษาและเติบโตทางจิตวิญญาณในหลายๆด้าน ไม่มีอะไรให้คุณทำอีกแล้ว คุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าและโอบกอดคนที่คุณรู้จักในหัวใจที่คุณอยากเป็น โอ้โห คนกองนี้ดีมากๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดาอวยพรคุณหมดเลยนะคะ ดังนั้นมีอะไรที่อยากจะทำทำซะนะคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรค่ะ Blessing on growing older อวยพรให้อายุยืนนะคะ นอกจากจะอวยพรให้อายุยืนแล้วเนี่ย ไพ่ใบนี้เนี่ยยังเป็นนัยยะสำคัญในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อายุยืนในที่นี้เนี่ยหมายถึงการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณฝันได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าคุณอยากที่จะทำอะไรนะคะ แน่นอนคุณจะประสบความสำเร็จจากสิ่งที่คุณตั้งใจแล้วก็ลงมือทำอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรในช่วงนี้นะคะ พลังงานหน้าไพ่อ่ะ คุณจ้องไปเลยนะ คนที่เลือกไพ่กองที่สอง ดวงคุณแข็งมากนะ มันเป็นพลังงานที่แข็งกร้าว แข็งแกร่ง การไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ เป็นพลังงานบวกแบบบวกมากๆ พร้อมไฟ พร้อมสู้ พร้อมฟาดนะคะ คนกองนี้เนี่ยไม่มีอะไรหยุดยั้งได้เลยนะ พลังงานโดยรวมทั้งเก้าใบเนี่ยเป็นพลังงานของความเข้มแข็ง ความเปลี่ยนแปลง ความไม่ยอมแพ้ ความดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ แม่หมอไม่เคยเห็นพลังงานแบบนี้มาก่อนนะคะ มันเป็นพลังงานที่ผนึกรวมกันทั้งเก้าใบและเข้มแข็งมากๆ เป็นพลังงานที่พร้อมฝ่าฟัน พร้อมเริ่มต้นใหม่ได้ตลอดเวลา และไม่เกรงกลัวอุปสรรคหรืออันตรายใดๆที่จะเข้ามาหาคุณเลยนะคะ เก่ง แกร่งมากๆ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมาเลือกไพ่กองที่สอง พลังงานของตัวคุณเนี่ยไม่ต่างจากผู้ชายเลยนะ เพราะว่าพลังงานของคุณที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพศชายหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยพลังงานของคุณจะค่อนข้างดุดันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างน่ากลัว ค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ มีแต่ผู้คนเคารพแล้วก็ยำเกรงให้ความเกรงใจคุณมากๆเลยนะคะ คนกองนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่านะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีการเดินทางในเรื่องของการงานเกิดขึ้น ใครที่รอในเรื่องของโอกาสอยู่ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสเข้ามาหาคุณนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีโชคในเรื่องของการงาน แล้วตัวคุณเองก็พร้อมแล้วก็กระตือรือร้นที่จะพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ เพื่อให้งานก้าวหน้าด้วยนะคะ แต่คนกองนี้กว่าที่จะได้อะไรมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คุณเองต้องต่อสู้ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อความสำเร็จ ดังนั้นใครที่มีสิ่งที่อยากที่จะได้ ใครมีสิ่งที่อยากที่จะทำ ลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นใจมากๆ แล้วตัวคุณเองอะแม่หมอเชื่อว่าคุณเป็นคนที่ บางท่านอาจจะไม่ได้เชื่อในเรื่องของโชคชะตาเท่าไหร่นักนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำว่าสิ่งที่ตัวเองทำหรือสิ่งที่ตัวเองเลือกอ่ะ มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ในการใช้ชีวิตประมาณหนึ่งเลยนะคะ แล้วสิ่งที่คุณทำอ่ะ เอาจริงมันเป็นการตัดสินใจที่มันถูกต้องนะคะ คือคุณมาถูกทาง ไม่ว่าคุณจะเลือกทางเดินใดเนี่ย บอกเลยว่าทางเดินที่คุณเลือกเนี่ย คือเส้นทางที่ถูกต้องแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากถึงมากที่สุด ดวงของคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เป็นดวงของคนที่เป็นใหญ่เป็นโตอะนะคะ เป็นดวงของลักษณะที่ว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่ มันเป็นลักษณะของไพ่แบบที่ใหญ่มากๆนะคะ ทั้ง The Emperor Strength King of Wands อย่างเงี้ย มันเป็นราชาเป็นจักรพรรดิหมดเลยอะค่ะ บอกได้เลยว่าเส้นทางทางการงานของคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ย เติบโตแล้วก็เป็นใหญ่แน่นอนนะคะ แต่คนกองนี้อย่างที่แม่หมอบอก กว่าที่จะได้อะไรมาไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องทุ่มเทให้มากจึงจะสำเร็จ แน่นอนว่าการที่คุณทุ่มเทมากขนาดเนี้ย คุณจะได้รับชัยชนะที่มาจากความพยายามความทุ่มเทมาโดยตลอดของคุณแน่นอน คนกองนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่ง เป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ไม่เกรงกลัวใคร สามารถจัดการปัญหาได้ด้วยตัวเอง ช่วงนี้อาจจะมีงานยากหรือว่างานท้าทายเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่นะคะ แต่จะทำสำเร็จนะคะ เชื่อไหมพอคุณทำสำเร็จเนี่ย จะมีแต่ผู้คนให้ความเยินยอสรรเสริญคุณนะคะ เพราะว่าโปรเจกต์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะ แต่ว่าคนแบบคุณอะทำได้ ด้วยองค์รวมหลายๆอย่าง ด้วยความสามารถหลายๆอย่าง ความเป็นผู้นำหลายๆอย่างของคุณเนี่ย มันประกอบกันเป็นคุณ แล้วมันทำให้งานชิ้นนี้มันประสบความสำเร็จ แต่แน่นอนว่าคุณอาจจะทำคนเดียวไม่สำเร็จซะทีเดียว คุณอาจจะต้องมีลูกทีมนะคะ แต่คุณต้องเป็นแม่งานนะคะ ต้องเป็นหัวหน้าทีม ต้องเป็นกัปตันเรือนะคะ คุณจึงจะสามารถนำทีมนำทัพเนี่ยไปสู่เส้นชัยที่คุณตั้งเป้าเอาไว้นะคะ บอกแล้วคุณจะสำเร็จแน่นอน คนกองนี้เป็นคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำสูงแบบสูงมากสูงลิบลิ่วนะคะ มีอำนาจมีชื่อเสียงในตัวเองนะคะ คนกองนี้เนี่ยมีบารมีในตัวเองค่อนข้างสูง ไปไหนเนี่ยผู้คนมักจะให้ความเคารพความยำเกรงและความเกรงใจนะคะ แต่คนกองนี้มีลักษณะความเป็นเหมือนกับมีความบอสซี่อะค่ะ คือชอบสั่งการนะคะ แอบจะมีความเผด็จการเหมือนกันนะคะ ดังนั้นอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียของคุณ คุณอาจจะต้องปรับนะคะ แล้วด้วยความที่คุณเป็นคนที่เก่งขนาดนี้ คุณจะได้รับการยอมรับในเรื่องของการงาน มีเกณฑ์ว่าช่วงนี้จะได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะ แล้วผู้ใหญ่ก็จะเห็นความสามารถ แล้วเขาก็จะให้การสนับสนุนในหน้าที่ของการงานของคุณ ให้ก้าวหน้าแน่นอนนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ใครที่ทำธุรกิจบอกเลยว่าคุณจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เล็กๆไม่ใหญ่ๆใช่นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดนะคะ กระตือรือร้นนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับคนที่ทำงานประจำด้วยนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆกับคนเก่งๆด้วยนะคะ บอกเลยว่าคนกองที่สองความพยายามไม่เคยทำร้ายคุณ และความพยายามไม่เคยทำร้ายใครนะคะ หากคนที่เลือกไพ่กองที่สองกำลังท้ออยู่กำลังเศร้าหมดหวังนะคะ บอกเลยว่าถ้าคุณมาดูคลิปนี้ขอให้คุณมีแรงใจสู้เถอะค่ะเพราะว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลจริงๆนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้เห็นภายในหนึ่งวัน สองวัน สามวัน หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน แต่มันจะสำเร็จแน่นอนนะคะ ขอแค่คุณมุ่งมั่น แล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ confirm ค่ะ มาดูในเรื่องของการเงินนะคะ คนกองนี้ด้วยความที่เป็นคนสู้ ความที่เป็นคนที่ทำงานหนักอยู่แล้วอ่ะ เพราะฉะนั้นการเงินไม่เดือดร้อนนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินเพิ่มด้วยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากต่างประเทศด้วยนะคะ หาเงินเก่งค่ะ แต่แน่นอนว่าต้องเหนื่อยมากกว่าที่จะได้เงินมานะคะ แต่มันก็คุ้มอ่ะกับสิ่งที่คุณลงทุนแล้วก็ลงแรงไปนะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินเลยนะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สามใบนะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ It's time to take action ได้เวลาดำเนินการไฟในตัวจุดติดแล้ว มีการเริ่มต้นใหม่ที่ยอดเยี่ยม คุณมาถูกทางแล้ว การได้ไพ่ใบนี้เป็นสัญญาณที่ดีอย่างยิ่ง หากมีสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต และคำตอบคือใช่ แม้ว่าหนทางข้างหน้าจะยังอีกยาวไกล แต่นี่คือเส้นทางของคุณ ดังนั้นจงมุ่งมั่นและฝ่าฟันมันไปให้ได้ ไพ่ Oracle ใบที่สอง Personal Transformation การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล พระพิฆเนศกำลังชี้ไปที่สวรรค์และสนับสนุนให้คุณเปิดกว้างต่อความคิดใหม่ๆ และการเติบโตของจิตวิญญาณของคุณ นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังปรับเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต กระบวนการเหล่านี้จะเปลี่ยนแปลงจากตัวคุณคนเก่า เข้าสู่ตัวคุณคนใหม่ และในไม่ช้าคุณจะได้รับประโยชน์จากการเปลี่ยนแปลงมุมมองใหม่ๆของชีวิต ไพ่ Oracle ใบที่สาม Don't stop อย่าหยุด นี่ไม่ใช่เวลาที่จะยอมแพ้ เดินหน้าต่อไปในทิศทางของความหวัง ความฝัน หรือผลงานของคุณ คุณมาถูกทางแล้ว และคุณจะเห็นความก้าวหน้าตราบใดที่คุณยังอยู่ในเส้นทางนี้ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะ A blessing for fresh start เป็นพรในการเริ่มต้นใหม่ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กองที่สองเนี่ยเป็นพลังงานที่สดใหม่แล้วก็สะอาดมากๆนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงเข้าสู่พลังงานบวกใหม่ๆ ซึ่งเป็นพลังงานบวกที่คลีนมากๆ สะอาดมากๆนะคะ แล้วคุณจะได้พบกับสิ่งนี้แน่นอนนะคะ ตราบใดที่คุณยังมุ่งมั่นและเพียรพยายามในเส้นทางที่คุณฝันนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สองทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สองทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณในช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามนะคะ บอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกคุณว่าคุณจะได้พบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตนะคะ มันจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนะคะ จากไพ่เนี่ยพบว่าคนกองที่สามเนี่ยต้องพบเจอปัญหาและอุปสรรคมานับไม่ถ้วนนะคะ มากมายจริงๆสำหรับอุปสรรคของคนที่เลือกไพ่กองที่สามไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคนยิ่งหนักเลยนะคะ คนกองนี้เนี่ยต้องอาศัยความเด็ดขาดของตัวเองในการแก้ไขปัญหาแต่ละอย่างนะคะ ถึงจะผ่านไปนะคะ แต่บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบสิ้นลงแล้วนะคะ เรื่องเลวร้ายต่างๆเนี่ยมันจะจบไปนะคะ คนที่ไม่ดียังไงก็มีเหตุให้ออกไปแน่นอน คุณจะเหมือนกับตายแล้วเกิดใหม่อะค่ะ สิ่งที่ไม่ดีมันจะจบลงนะคะ จากนี้ต่อไปคือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิตคุณแล้วนะคะ อย่างที่บอกคนที่เลือกไพ่กองที่สามที่ผ่านมาเจออะไรมาหนักมากนะคะ ในเรื่องของการงานก็มีปัญหาและอุปสรรคนับไม่ถ้วน มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคะ ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องไม่ยอมแพ้นะคะ ถึงจะสามารถผ่านพ้นไปได้ การเงินก็ติดขัดไม่ราบรื่นนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องอาศัยความเด็ดขาด ความเอาจริงเอาจังของคุณ ในการตัดสินใจเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องอาศัยการตัดสินใจของคุณ ซึ่งแน่นอนว่าคุณเป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาดอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณจะต้องอาศัยการตัดสินใจอาศัยดาบในมือของคุณนะคะ ฟันปัญหานั้นนะคะ ฟันการตัดสินใจนั้นนะคะ ชึบหนึ่งนะคะแล้วคุณก็จะเจอหนทางสว่างนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะผ่านไปได้แน่นอน ไพ่บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคุณ ถ้าคุณยังยืนหยัดในความดีนะคะ ยึดหลักในความดี ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใครนะคะ ความดีจะอยู่ข้างคุณ ความดีจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ แล้วคุณจะผ่านมันไปได้แน่นอน สุดท้ายแล้วเนี่ยสถานการณ์ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยคนกองนี้สามารถจัดการได้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วอีกอย่างอ่ะคุณมีภูมิต้านทานของปัญหาในเรื่องของการงาน การเงิน หรือแม้แต่ในเรื่องของคนก็ตามแต่เนี่ยคุณมีภูมิต้านทานในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเลยนะคะ ที่สำคัญถ้ามีปัญหาเหนือบ่ากว่าแรงคุณจริงๆเนี่ยผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายเนี่ยจะมาให้การสนับสนุนนะ แล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหานั้นให้ผ่านไปได้ ผู้ใหญ่ที่ว่านี้อาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณ เพื่อนร่วมงานที่อาวุโสมากกว่าคุณ แล้วเขาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคุณพ่อของคุณ หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพรักนับถือก็ได้เช่นเดียวกัน ท่านจะมาช่วยอำนวยอวยชัยทำให้คุณประสบความสำเร็จ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาที่คุณต้องเผชิญอยู่ไปให้ได้นะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ หรืออาจจะได้เดินทางไปอบรมไปสัมมนานะคะ เพื่อเพิ่มพูนความรู้เพิ่มพูนทักษะในงานที่คุณทำอยู่นะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จ คนที่เลือกไพ่กองที่สามดวงเรื่องการเรียนเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ดังนั้นถ้าใครมีแพลนที่จะศึกษาต่อในช่วงนี้นะคะ หรือเป็นช่วงที่วางแผนในช่วงนี้ลงมือทำได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะศึกษาเพิ่มเติม หรือว่าเป็นการศึกษาในระดับที่มันสูงขึ้นไปเนี่ย คุณจะสามารถทำมันได้อย่างดี แล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนมากๆนะคะ เพราะไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียนนะคะ เป็นไพ่ของคนที่แก่กล้าในเรื่องของการเรียนมากๆนะคะ ดังนั้นคนที่เลือกไพ่กองที่สามจะประสบความสำเร็จในเรื่องการเรียนแน่นอนนะคะ ในเรื่องของการงานต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้คุณอาจจะชอบทำงานคนเดียวนะคะ รักสันโดษนะ อาจจะมีความติสแตกบ้างนะคะ จากหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณได้เผชิญทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากปลีกวิเวกนะคะ อยากหนีจากความวุ่นวายต่างๆที่คุณได้เจอนะคะ แต่แน่นอนว่าการที่คุณรักสันโดษหรือว่าการที่คุณเลือกที่จะทำงานคนเดียวเนี่ย มันสำเร็จนะแล้วมันก็ราบรื่นมากๆนะคะ คือคนกองนี้อาจจะเหมาะกับการทำงานคนเดียวมากกว่าการทำงานเป็นทีมก็ได้ เพราะคนกองนี้เป็นคนที่มีความ independent นะคะ เป็นคนที่มีความอินดี้ในตัวเองค่อนข้างสูง เป็นคนที่รักอิสระแล้วก็เป็นตัวเองค่อนข้างสูง ไม่ชอบให้ใครมาบังคับนะคะ จึงเหมาะที่จะทำงานคนเดียวมากกว่านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการทำงานคนเดียวของคุณเนี่ย มันจะประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวหน้าไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการเงินบอกเลยนะคะ คนกองนี้เนี่ย จากตอนแรกที่มันติดขัดไม่ราบรื่นตอนนี้ทุกอย่างเนี่ยมันจะสลายละ มันจะมาลายหายสิ้นไปละ เรื่องดีๆจะกลับเข้ามาแทนที่นะคะ คนกองนี้ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเนี่ย จะมีคนมาให้ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่าไม่ต้องกังวลใจในเรื่องของการเงินเลย เพราะว่าจากนี้ต่อไปการเงินของคุณจะโฟลว์มากขึ้น ทุกอย่างมันจะไหลลื่นมากขึ้น เพราะคุณเป็นคนที่ระมัดระวังในการใช้จ่ายอยู่แล้ว ดังนั้นในเรื่องการเงินเนี่ยก็ไม่ได้เดือดร้อนเลย คุณจะได้เงินจากความรู้ความสามารถ ความรู้ความสามารถที่คุณมีจะสามารถสร้างแหล่งเงินสร้างเม็ดเงินให้กับตัวคุณและครอบครัวของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle สาม ใบนะคะ ไพ่ Oracle ใบแรกนะ Your hard work is paying off การทำงานหนักของคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของคุณในตอนนี้ ในเรื่องการทำงานของคุณ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หากไม่มีความสุขกับงานปัจจุบัน ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องมองหางานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ไพ่ Oracle ใบที่สอง Inner Knowing ความรู้จากภายใน ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณภายในของคุณ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ไพ่ใบนี้บอกให้คุณทำสมาธิและไตร่ตรองเพื่อประเมินทิศทางและเป้าหมายของคุณ และหากมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจ การทำสมาธิจะช่วยดึงคุณออกมาจากพลังงานลบได้ ไพ่ Oracle ใบที่สาม Choose a new direction เลือกทิศทางใหม่ ถึงเวลาเลือกทิศทางใหม่ให้กับชีวิตคุณแล้ว สถานการณ์ที่คุณอยู่อาจดูเหมือนไม่สมหวัง หรือบางทีหัวใจของคุณเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ดังนั้นจงตัดสินใจเลือกอย่างมีสติ เพื่อเป็นคนที่ควรที่จะเป็น สร้างแผนปฏิบัติสำหรับตัวคุณเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายในชีวิตนะคะ จากไพ่ Oracle สาม ใบเนี่ยวิเคราะห์ได้ว่าคนกองนี้เนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะได้เลือกเส้นทางใหม่ให้กับตัวคุณ นั่นก็คือการลาออกจากที่ทำงานเดิม แล้วมองหางานใหม่ที่มันใช่สำหรับตัวคุณมากกว่านะคะ ซึ่งแม่หมอมองว่าการเลือกเส้นทางใหม่ของคุณในครั้งนี้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ครั้งสำคัญในชีวิตของคุณมากๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีเลยทีเดียวนะคะ ไงก็แล้วแต่คุณจะพิจารณาดูแล้วกันนะคะ ว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาดีแต่แน่นอนว่านะคะ ถ้ารู้สึกไม่สบายใจ การทำสมาธิจะช่วยทำให้คุณเนี่ยหลุดพ้นจากพลังงานลบๆได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ Blessing of Fire พรแห่งไฟนะคะ คนกองนี้หากรู้สึกหมดแรงบันดาลใจ หมด passion ในการทำงานหรือการใช้ชีวิตนะคะ คุณจะมีไฟในตัวเองนะคะ จะมีการจุดประกายไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยผลักดันนะคะ ทำให้คุณเกิดประกายไฟแห่งความฝัน เกิดประกายไฟแห่งความหวังนะคะ เกิดประกายไฟของการจินตนาการ เกิดประกายไฟของการมี passion ในการดำเนินชีวิตและในการทำงานนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าประกายไฟในครั้งนี้จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตและในสิ่งที่คุณต้องการแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่สามทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่สามทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นเราอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ